มึงบอกให้นี่ลงไปก่อนใช่ปะ แล้วตัวเองก็ ลงโดนไปอยากโดนเขาดักยิงไปดิทีเนี้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทุก
แป้งหมด
ไม่
คน
ยังไม่
โอ้ต้อง
รวม
ซื้อ
เล่นต้องเล่น
ตัว
ก็แป้งไม่มีไง จะบังคับให้กันมีแป้งอีก
อุ๊ยใครเจอคนน่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่มีคนอยู่
มีรถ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 
ไม่ไม่เล่น
Enemies ahead!
ไม่เล่น
มีรถไม่ไม่ไม่
ไม่เล่นใช่ไหมโอเค
ไม่เลยไม่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอย VS ขอ VS
เฮ้ยขอบอทขอรถชนไม่ได้เหรอภารกิจโอ้ภารกิจหายไปต่อหน้าต่อตา
โหคนจริงด้วยที่หมายพี่
เฮ้ยจอดนี้เลยจอดนี้เลยมันไม่มามันไม่มา
ผมแหลกอยู่ แหลกมากมาก
จะไม่ได้จะไม่ได้
หลังเงินเลยพี่หลังเงินเลย
ไม่ไม่คือเขาดีกว่าเล่นเขาดีกว่าพี่ว่า
ตะกี้ใครเอาคนถูกนะพี่
ไปเกินไปวะ เฮ้ยมันจะไปชุบเพื่อนนั่นน่ะ
มันแหลกอะไร
น้ำตัวหนึ่ง
Marked a location.
มันคือตาย
จอดจอดจอดนี่แหละจอดนี่แหละ
เฮ้ยเจ็บว่ะเจ็บว่ะเจ็บว่ะ ผมเนี่ยเจ็บ
แน่นอนพี่
ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่แป๊บนึง
อยู่คนละฝั่งนะเอาคนละฝั่งนะ เอาคนละฝั่งนะเอาคนละฝั่งนะ
มันดูเลยพี่มัน
support ไง
บนสุดเลยบนสุดของตึกส้ม อุ้ยบนถอย โอ้ บนสอย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
Enemies ahead!
ข้างแพงน็อกข้างแพงน็อก
จะขึ้นไปซ้ำเอง
เดี๋ยวผมรีเกมแป๊บพี่เดี๋ยวผมรีเกมแป๊บนึง
โอเค
โอเคเสียงพี่ เอาเปล่าเอาเปล่ายัดยัด
ตายตายหมดตายหมด
หมดเลยเหรอคิวคือว่าขืนวะ คิวว่าขืนนั่นเนี่ย หรือมาชุบกัน
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
Watch out!
บนก่อนบนก่อนบนก่อน
เจ็บเจ็บเข้าหัว2 เม็ด
ตะกี้แม่ผมบักทำไมผมไม่เห็น
Marked a location.
เฮ้ยน็อกน็อก
Enemies ahead!
ไฟอย่าขึ้นอย่าขึ้น
พี่ให้ของไหมพี่
ไฟ นะไฟนะ
ผมติ๊กเสียงเจอคนไหม
ไฟนะ เฮ้ย มันแตะก็กันเลย
แม่ครับก็มา
มาดิ ผมมาดิ
สวย
ตายหมด น็อก
น็อกน็อกน็อก เอาไปไปไปเข้าเข้าเข้า รถมา
เออ
น็อกหนึ่ง ซ้ำ ซ้ำ หมดหมด
หมด
ใครลาดว่าเมื่อกี้โอ้โห โคตรน้อยใจ
Enemies ahead!
ไอตัวบักกี้น็อกนะ
นี่
Marked a vehicle.
เหมือนมีเสียงผมวะเหมือนเสียงคานใต้ต้นไม้เมื่อกี้
บน หลังคา
Enemies ahead!
เฮ้ยมันจะซ้ำโอ้ยเอ้ยใกล้ๆเลยเมื่อกี้เนี่ย แม่งซ้ำกูด้วยเฮีย
ไม่หมดไม่หมด พี่ซ้ำพี่ซ้ำ ใช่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  ซ้ำซ้ำซ้ำ ไม่น่าวะ
เฮีย
เออมัน
คนคนนี้เขาเล่น VDS จนจบจริงๆว่ะ
อืม
ภารกิจ VWS พี่ยังไม่เสร็จกันอีกเหรอ
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน ล้างหินเปล่า
Enemies ahead!
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ผมนะผมงูแล้วแหละ
เฮ้ย
ลองงูพี่
Enemies ahead!
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่จะอ้อมหลังให้แป๊บนึง
ลองงูฉกนะ
งูสู้เลยปอนงูสู้เลย
ใจเย็นนะปอนโอ้โหสุดยอด เหรอ